ก่อนหน้านี้นะคะได้ร่วมโชว์ในเทศกาลดนตรี a-nation online สองพันยี่สิบ ค่ะ ร่วมกับศิลปินดังระดับเอเชียนะคะ ล่าสุดพี่แสตมป์ อภิวัชร์ก็ได้ปล่อยซิงเกิลภายใต้สังกัดใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่น มีชื่อเพลงว่า JAIL House ที่ได้ SKY-HI ค่ะ แรปเปอร์แถวหน้าของญี่ปุ่นนะคะ มาร้องแรปสร้างสีสันด้วยพี่แสตมป์เนี่ยก็เผยว่าเพลงในอัลบั้มนี้นะคะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด ยากในเรื่องของภาษาแล้วก็การติดต่อสื่อสารกับทางทีมงานญี่ปุ่นค่ะ เนื่องจากโควิดนะคะทำให้ไม่สามารถบินไปคุยงานกันได้ และหากสถานการณ์ดีขึ้นและเดินทางได้อาจมีการบินไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีใครอะไรยังไงตรงนี้
อื ม
ภาพบรรยากาศ
ช่วงนี้ยาวกว่าการถ่ายจริง ตอนนี้ตั้งใจไว้ว่าจะมี สี่ เพลง ซึ่ง featuring กับ สี่ ศิลปินญี่ปุ่นนะครับ ค่อยๆออกเดือนละ สาม เดือนต่อเพลง แล้วก็พอหมด สาม เดือน มันน่าจะเป็นเดือน หก ของปีหน้าพอดีครับ ก็จะบินไปโปรโมทที่นู่นถ้าเราไปได้ครับ แล้วก็มีเพลงใหม่เลย ซึ่งถูกเขียนโดยนักเขียนคนญี่ปุ่นนะครับ รวมอยู่ในนี้ ซึ่งผมคิดว่าน่าตื่นเต้นมาก และมีบางเพลงซึ่งผมรู้สึกว่าโหผมชอบมันมากๆเลย แต่จะค่อยๆปล่อยออกมาครับ เพลงแรกนะครับ featuring กับคุณ SKY-HI จากวง Triple A นะครับ ชื่อเพลงว่า JAIL House ครับ เป็นเพลงทั้งจำทั้งปรับภาษาไทยที่ เอามาทำเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ เราก็เอาเพลงทั้งจำทั้งปรับเนี่ยส่งให้เขาฟังแล้วเขาก็ แต่งออกมา ซึ่งผมก็ต้องยอมรับจริงว่าอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ว่า เสียงแล้วก็ attitude ของเขามันมันมันเท่มากๆเลยครับ อยากให้ลองฟังกันดูครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงติดโควิดใช่ไหมก็เลย ไม่สามารถจะไป โปรโมทที่นั่นได้ หรือว่าไปทำงานที่นู่นได้จริงๆ ก็ มันก็เลยแบบมีความ กักๆอยู่นิดนึง แต่ว่า เราก็ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตกันนะครับ อย่างสัมภาษณ์ นิตยสารสัมภาษณ์ทีวีสัมภาษณ์วิทยุเราก็ใช้ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตกันหมดเลยครับ ก็เลย มันก็มีความตื่นเต้นที่ต้องแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่ครับ มันก็ทำได้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะ ที่เขาไม่ได้ล้มเลิกโปรเจกต์นี้ไปโดยที่โอเคเนี่ยบินไม่ได้แล้วก็เลยไม่ทำดีกว่า แต่ว่าเขาก็ยัง เขาก็ยังคิดว่าเราสามารถทำได้อยู่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ